ขุดตะพุนผสมหม่องสบอนพบพ่อกับบานน้อสินก้าวสินเกย์มาหนี่มาในรุ่มแบบมหาญพบพี่น้อง้องก็โทษดอกพิษ <c oughs> มันเนื่องจากว่าน้หนาวยินๆร่มๆมาเนี่ยกะก็ไม่อยากถองเนาะมาแต่บ้านมาแต่ทางบ้านน้ำมุงผู้เลี้ยพี่น้องมาอยู่ปักซองหลวงพ่อเป็นอยู่ปักซองเป็นมา อยากได้ผูกับอันเคงคูนบ้าน้อยกับห,ห้ทางเมจอยพันจัดไห้เนาะนี่แล้วก็ยาพ่อมีนอ้องมียานำ mm ้ำ hmm. เปิินสงสัยสิยูยูกุติขึ้นสียูบอลพากเพิ mm hmm. เ่นนะพี่น้องเนาะ mm hmm. ตอนบ้าน้อยออกมาบ้าน้อยกับวัไดไทยเบิ้งมาพบมาพ่อตอนนีเลิกเนาะพี่น้อง mm hmm. ว่าสิเป็น่ยนได้กับไปเบิง้งผสมน้ำกันว่า ดงพอนั่นเฟินสิหน้าตาอะไรสิคือตอนอยังอยู่บ้านบ่วเนื่อ <c oughs> งจากว่าบัวดได้วางสีได้ปีหนึ่ง้วมัง้งหรือเสียหรือประมาณ6กเจ็ดเดือนเลยพี่น้องจำเบาพิชมาในรูปแบบมาหาลวงพ่อเมื่อไงก็ดีใจพี่น้องดีใจในได้ว่าพอเออเพินอยู่วัด เป็นยวูววัดเลยนะฮะมีอยู่ในชิ้นกี่นะถ้ำนะพี่น้องเนะาะจักเสวานี่ได้แหลกะกข้าพเจ้าก็ได้อาจสิเสียงลมเสียงยังคัดของกันขอโทษขอภัยเถอะพี่น้องเด้อเพราะว่าบรรยากาศมันลมเนาะอันนี้ยูววัดยูววัดอันสีมุมเมืองพี่น้องวัดสีมุมเมืองบ้านปักซองบ้านปักซองพี่น้องหน้าตาของวัด เพิ่นกับสีประมาณนี้เนะาะสิสัตย์นี่เด้อพี่นองเด้อเดี๋ยวพาพีพานนองยางเบิงซะก่อนนี่แล่ว,วัดเพิ่นกับประมาณนี้เนาะนีเนาะโอ้เพิ่นเปิดน้ำไว้ตัวน่ะเพิ่นฮดฮดอีหยังบุ นี่เนาะวัดทงสีเมืองเออวัดทงสีเมืองพี่น้องมันวัดสีเมืองขอโทษก็ไปเด้อว, <laughs> วัดทงสีเมืองนี่คือภาษาลาวพี่น้องกกอยากออกทางไทยจักน้อย <laughs> กกอยากออกทางไทยจักน้อยเนาะเน๋ยอลองพอพันยูไซเลยเน๋้วบานหน่อยสิย่างไปเอาผู อันนี้คับแชีงคูนพี่น้องจะเป็นคูนไปให้น้องพอ่อไก่เติบได้พี่น้องเลยจากบ้านเข้ามานี่โมเมนต์ใกล้ๆได้รถบบานหน้อยจนคนแต่คนแตนเนาะรถเกา่า <c oughs> เกา่าเถาแหี่พาพี่พาน้องมาหาหลวงพ่อนี่เนาะมาเอามันไปให้หลวงพ่อเพิ่น ส้มไปน้ำกันพี่น้องส้มเพิ่มพี่น้องภาพพี่น้องเขาวาดเขาว่ามาเนี่ยมันเนี่ยการอ้ออา,าวไาอ้ชุ๊บคนมาบอกใ้มาสัก โอ้ยกุฏีเพินเนาะพี่นนะ้นองเนาะผู้กุฏีอยู่ทางบ้านเท่ากับสิประมาณนี่พี่น้องตัดห้าเองมีวัดถงซีเมืองบ้ยต้นใหม่ลายลี เบิงเตลาบอ์อนกับแตกต่างกันไปพี่น้องเตลาบ์อนกับกสีบ่คือกันแง่งน้าพี่นอ้องถ้าเทว่าเก่าตื่นลยเนาะแตกเือเพิ่อไงเบิ่งลมเย็นดีขนาดไว่อย คือกุตเก่าพี่น้องแต่สิได้บุบาหน่อยกบพึ่งมาเนาะของบาหน่อยกับไปไมาเลยเ้นีอ่ะได้เก่าเก่าเติบนะระเพิ่นอยู่กับแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเพิ่นกษียแตกต่างกันไปพี่น้องอันนี้ เกาดุนเก่ากุตีวิหารเพิ่นอันพ่อปูนมาสีไม่ใหม่เนี่ยกันยกหม่อีกพี่น้องแตกต่างกันไปเนาะแต่ละบอนแต่ละบ้านแต่ละเมืองแต่ละแข้งเดี๋ยวยางพี่น้องยางไปเบิ่งเพราะว่ามาผู้ดีเลียงมื้อนี้ เฮ็ดพเดียวคือเก้าเลยเนาะบริีกับผู้อื่นโอเคเฮ็ดพเดียวพี่น้องลองพอเปนติดซียิ้วนดกูตีกูละ รองพอ่อพนบอกนี่น้อยจ้น้อยนี่เนาะอันนี้ก็คือกติที่พันยูมาทงสีเมืองพี่น้องนี่เนาะอันนี้ก็สมหนาย,นยพ่อก็ถือว่าวัานพี่ดีงามเชี่ยวหมากปากแดงพี่น้องเอ้ยพ่อของข้าวประจาเอง มีตากกลองมาาเนะาะขั้นสีนั่งสีวายก็ได้นี่คืออุปกรณ์มหายเพิ่เฟินนี่คืออยู่รอบๆแถววัดเนาะเย็นดีพี่น้องเย็นดีอ้นี่หน่อยเพิ่นผู นิดหน่อยจักองค์นี่นีเนี่ยพอเ <Yeah. S 1> จ็ดองค์เพื่อนวะนิดหน่อยเจ็ดแต่ว่าเฮียนเฮียนในอันวัดใหญ่เพื่อนี่พี่น้องวัดใหญ่วัดปักซองเขานี่แหละเจ็ดองค์อันนี้นิดหน่อยน้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปสอบถามนิดหน่อย <laughs> นมสัสการนิดหน่อยสักผ่านไปเนาะ เองตะแพงพี่น้องสักฝ่าตัวเองจากว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นบริเฮียนมีวัดหากันซักผ่า มาฮอดเลยพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นเห็ดย่างเนาะกับบ้างจิตัดเนี่พี่น้องกับจอจัว่าเพิ่นกับบ้างจิตัดเนี่ย,ต,ยตั้งสามนีนเนาะ นีวิธีวิธีตัดหญ้าของเพิ่นเนาะแต่ละองค์แต่ละลูกเดียวบาหน่อยทีซอยเพินนะ่นเนาะเอาติดเอาเบิ่งมิตริลีการซื้อปลาลหน่อยซอยติดจักไข่เพิน่น เพราะว่าเราไม่ไมีผู้ถือกล่องไทยพี่น้องไม่มีผู้ถือกล่องไทยหลวงพ่อดูเด้พี่น้องถ้าตัวขุดลุม่มคนสิบปลูกยังปลูกได้ไหมบนนี้หลวงพอ่อเนาอ หลวงพ่อสิปลูกต้นไม้มาตัวดินดินงามเลยพี่น้องดินนี่ดินเขียวเนี่ยนี่ดินแดงเนาะมันเขียว พี่พี่น้องเอ <S <S ้ยบ้านหน่อยกับสิคอรลาเพียงสำนีพี่น้องผิพลาประการได้ขอโทษขอภัยน้ำพีน้ำหนองเพื่าสุขสมบูบณสมองสบอเนาะเพราะว่ามาโดยความดิบรอดแล้วก็บ่มีผู้ถือกล่องให้ทางบ้านหน่อยกับขอโทษขอภัยเนาะเมื่อหนากะที่ให้ยามพี่น้องเฮ็ดให้ดีที่สุดสำหรับมือนี่กับบ้านหน่อยกับขอลาเพียงสำนีพี่น้องสบายดี